สวัสดีค่ะ นิตยาพิมพ์ละมาศค่ะ วันนี้มานำเสนอ การเรียนการสอนพร้อมสาธิตการปฏิบัตินะคะ ครูนิ่มก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนฝึกอาชีพนะคะ วันนี้เราจะมาทำการเรียนการสอนนะคะ เป็นวันที่สิบของการเรียนการสอนนะคะ วันนี้มีให้ไปโรงเรียนแต่เป็นเปียแบบสวย ซึ่งใครเริ่มเริ่มที่จะ เรียนโรงเรียนที่เป็นมอแล้วอะนะคะ เขาก็จะให้ถักแบบนี้ได้นะคะ วันนี้เราก็จะมาทำเปียสีกันนะคะ เปียสี่เส้นนะคะ วันนี้จะแถมผูกโบให้ด้วย สวัสดีค่ะ แล้วก็ขาดไม่ได้คือหวีโต้นะคะ หวีหางเรียบค่ะ แล้วก็ มีทฤษฎีให้ดูเล็กน้อยนะคะ แบบนี้นะคะ เปียสี่เส้นนะคะ ค่ะ พอเราได้ดูทฤษฎีแล้วเราก็มาลงมือปฏิบัติกันเลยนะคะ แต่วันนี้จะมีสอนการผูกโบให้ด้วยสำหรับไปโรงเรียนนะคะ เปียสี่เส้นก็คือไม่ยากเลยนะคะ วันนี้ก็จะทำแบบแผ่ๆ เหมือนเป็นปีกผีเสื้อขึ้นมานะคะ แล้วก็มัดยางนะคะ เปียนี้สามารถไปโชว์ในงานได้นะคะ เพราะว่าไม่ใช่เปียพื้นฐาน ปรับปรับจากพื้นฐานแล้วนะคะ เราก็เริ่มมาสางผมกันก่อนเลยค่ะ เราก็จะเริ่มแบ่งผมนะคะ เป็นรูปตัว วี ค่ะ เวลาหวีผมนะคะใช้ ปลายหวีนะคะ ปลายของตัวหวีนะคะ ไม่ใช่หางหวีนะคะ อันนี้หางหวี อันนี้ปลายของตัวหวีนะคะ ดึงมาเลยค่ะ หวีมาเลยค่ะ แบ่งผม แบ่งผมเป็นรูปสามเหลี่ยมเหมือนเดิมนะคะ แบ่งรูปผมเป็นรูปสามเหลี่ยมเหมือนเดิม ตักมาเลยนะคะ ผมตรงนี้นะคะ จะใช้นิ้วมือ ด้านขวานะคะ พร้อมจับหวีด้วยแบบนี้นะคะ จิ้มแล้ว แบ่งผมให้ได้สามส่วนนะคะ ผมสามส่วนก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ เส้นหนึ่งก็อยู่ข้างซ้ายนะคะ เส้นสองอยู่ตรงกลาง เส้นสาม อยู่ขวามือนะคะ เส้นหนึ่งทับเส้นสองค่ะ เส้นสามทับเส้นหนึ่งค่ะ ตอนนี้มือซ้ายรับภาระหนักนะคะ ดูนะคะ จากนั้นนะคะ ให้ยกเส้นหนึ่งขึ้นนะคะ นิ้วโป้งงัด เพื่ออะไรทราบไหมคะ เพื่อหยิบเส้นสี่ค่ะ เพื่อหยิบเส้นสี่นะคะ ได้สี่เส้นแล้วนะคะ ตอนนี้ได้สี่เส้นแล้วนะคะ มือขวาถือหวีด้วย มือขวาเตรียม เตรียมนะคะ จับยาวก่อนนะคะ จับยาว จับยาวผมที่รวบมานะคะ นิ้วโป้งเตรียมงัดนะคะ เห็นไหม นิ้วโป้งเตรียมงัดปุ๊บ เส้นนี้ปล่อยเลยค่ะ คือเส้นที่ สองนะคะ ปล่อยเส้นที่สองเลยนะคะ แล้วเก็บเส้นริมค่ะ นิ้วโป้งนิ้วชี้หนีบนะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วตักผมค่ะ ตักผมมาเลย วันนี้เราจะทำเปียแผ่ๆเป็นผีเสื้อกันนะคะ พอได้ปุ๊บนะคะ ไอ้เส้นที่เราปล่อยไปเนี่ยค่ะ เส้นที่สองที่เราปล่อยไปเนี่ย ยกขึ้นมาด้วยนะคะ ได้สี่เส้นหรือยังคะ สี่เส้นแล้วนะคะ ทีนี้เอาเส้นบนสุด บนสุดของด้านขวามุดใต้นะคะ มุดใต้ โดยการใช้มือข้างซ้ายจับผมสองข้างสองเส้นเลยนะคะ จับผมสองเส้นพร้อมกัน จับผมสองเส้นพร้อมกันด้านซ้ายนะคะ แล้วแล้วใช้ เส้นบนของมือข้างขวานะคะ ลงมาเอานิ้วโป้งนิ้วชี้ด้านซ้ายรับไว้ จะเป็นลักษณะนี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะตักผม เก็บผม ข้างเลยค่ะ เก็บผมของข้างขวา มาค่ะ เก็บผมของข้างขวามาเสร็จแล้วนะคะ นิ้วโป้งนะคะ หรือทั้งกำมือของเราเนี่ย กำผมเส้นบนไว้ค่ะ เส้นบนที่อยู่บนนิ้วโป้งค่ะกำไว้เลยนะคะ กำไว้เสร็จแล้วนิ้วโป้งข้างขวาเหมือนกันที่กำไปก่อนแล้วนะคะ งัดเส้นที่เราหยิบใหม่กี้เนี่ยขึ้นมานะคะ ทีนี้ผมเราก็จะเป็น แบบนี้นะคะ ไอ้ที่อยู่เส้นล่างนะคะ ที่อยู่เส้นล่างข้างซ้ายก็งัดขึ้นมา งัดขึ้นมาแล้วก็ทำการนิ้วโป้งนิ้วชี้ด้านขวาหนีบนะคะ ส่วนเส้นนี้ปล่อยเลยค่ะ ไม่ยากนะ เอาใหม่ค่ะ อ่าดึง เก็บผมมา เก็บผมมาเราจะดึงผมลักษณะของตัว วี หรือยาวๆนะคะ ทำไปก็หวีไปด้วยค่ะพอเก็บได้แล้วนะคะ ใส่หวีไปก่อนนะคะ แล้วแล้ว ทำการ เอาอันเนี้ยลงมาค่ะ ที่อยู่บนนิ้วโป้งลงมานะคะแล้วก็ที่อยู่ข้างล่างจับมาพร้อมกันนะคะเห็นไหมคะจับเป็นแบบนี้ จับเป็นแบบนี้แล้วเราก็จับคู่ไปเลยค่ะ ง่ายๆค่ะจับคู่ไปเลย นิ้วโป้ง นิ้วชี้นะคะเตรียม รับเส้นนี้ค่ะ รับที่อยู่ข้างขวา โดยการเอานิ้วโป้งมุด มุดไปเลยค่ะ เห็นไหมคะ มุดไปเลยไม่ยากเลยนะคะเสร็จแล้วก็ตักผมอีก ยากไหมคะไม่ยากนะแล้วก็จับ จับหวีก่อนนะจับหวีไว้ก่อนแล้วก็จับเส้นบนที่อยู่บนนิ้วโป้งค่ะ ที่อยู่บนนิ้วโป้งนะคะจับไว้เลยค่ะ จับไว้เลยนะคะ แล้วก็ จับยาวนะคะ แล้วก็เอานิ้วโป้งของเราเนี่ย งัด งัดปุ๊บนะคะ เส้น ข้างซ้าย ทำไงคะ เอามาใส่นิ้วโป้งนิ้วชี้ด้านขวาเลยเตรียมรับไปแล้วเนี่ยค่ะ แค่นี้เองค่ะไม่ยากนะคะ ทีนี้เราก็ เริ่มทำ เปียแผ่ๆแล้วนะคะ จับเลยค่ะจับเลยค่ะ ถ้าเขาไม่เรียบนะคะ ให้ดึงใหม่นะคะดึงใหม่ลูดมา วันนี้เราจะทำเปียผีเสื้อกันนะคะ จับ จับแบบนี้ดึงก่อนนะคะแล้วจับแบบนี้อีกทีนึงนะคะ แล้วค่อยกำมันก็จะแน่นและสวยนะคะนิ้วโป้งข้างซ้ายดึงขึ้นเอ่อมุดมุดใต้เส้นกลางแล้วเตรียมเก็บผมด้านข้างนะคะ เราจะตัดผมไม่หนานะคะบาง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  เคลียร์มาเลยนะคะเคลียร์ แล้วกำค่ะกำเส้นที่อยู่บนนิ้วโป้งด้านซ้ายนะคะกำยาว กำยาวนะคะ ส่วนนิ้วโป้งด้านขวาก็งัดขึ้นค่ะ งัดงัดเส้นที่เราเพิ่งเก็บมากี้เนี้ยขึ้นนะคะ แล้วเส้นที่อยู่ล่างนะคะเอาขึ้นมาอยู่บนเพื่อให้นิ้วโป้งนิ้วชี้ข้างขวารับนะคะ ทีนี้เราก็ตักยาวๆเลยค่ะ ยาวๆบางๆนะคะ เดี๋ยวจะเป็นเปียแผ่ๆให้ดูสวยๆนะคะ ทีนี้ก็ไม่ยกมือนะคะไม่ยกมือจับเส้นนี้ก่อนนะคะ จับเส้นนี้ปุ๊บนะคะจับเส้นนี้ปุ๊บได้แล้วก็จับเส้นบนนะคะ จับเส้นบนแล้วก็กำหมดเลย นะคะ จับเส้นบนแล้วก็กำหมดเลย กำหมดเลยแล้วก็เอานิ้วโป้งข้างซ้ายงัด นะคะ แบบนี้ค่ะ เปียสีมีหลายสไตล์หลายแบบนะคะ แล้วแต่ว่าสไตล์ใครสไตล์มันนะคะ เปียสีของครูก็ทำแบบนี้นะคะ เปียสี่เส้นมีหลายรูปหลายแบบนะคะ ดูค่ะ ไม่ยากของครูทำไม่ยากนะคะ ค่อยๆเก็บไปด้านข้าง ซ้ายแล้วก็ขวาเห็นไหมคะไม่ยากเลยค่ะ ค่อยๆทำทีละนิดทีละหน่อย เก็บค่ะ นะคะเก็บเส้นบนงัดค่ะงัด แล้วก็เอาเส้นล่างข้างนี้มานิ้วโป้งนิ้วชี้เก็บ นะคะค่อยๆ ถ้าเก็บเปียแผ่นะคะต้องเก็บให้หมดพยายามลากบางๆให้หมด เยอะๆค่ะคือลากมาเยอะๆเขาจะแผ่นะคะ เก็บหยิบล่างก่อนหยิบผมล่างก่อนแล้วก็หยิบผมบน นะคะ เวลาดึงก็ต้องดึงออกด้วย เพราะเราอยากให้เขาแผ่ใช่ไหมคะเราก็ดึงออกด้วย แบบนี้ค่ะ แล้วก็งัดนะคะงัดแล้วก็เก็บผมข้าง ค่อยๆดึงมา ดึงยาวยิ่งยาวเท่าไหร่ยิ่งสวยนะคะ แบบนี้ค่ะ นะคะกำ งัด นะคะแล้วก็เอาเส้นนี้มาให้นิ้วโป้งนิ้วชี้จับด้วย เคลียร์เลยค่ะเคลียร์ให้ยาวๆ ยิ่งยาวเขาก็จะยิ่งแผ่นะคะ แล้วก็ดึงออกด้วยค่ะ เราไม่ได้ดึงชิดติดหนังศีรษะนะคะเพราะว่าเราต้องการเปียที่ หลวมๆพองๆนะคะ ค่อยๆเก็บผมมา เขาก็จะแผ่แบบนี้นะคะ งัดขึ้น เก็บ แบบนี้นะคะ หยิบเส้นล่างขึ้นมาก่อนนะคะ เส้นล่างขึ้นมาปุ๊บแล้วก็มาหยิบบนนะคะ ดึงออกนะคะไม่ ไม่เอาชิดติดหนังศีรษะนะคะ เพราะเราต้องการ แผ่ๆนะคะ งัดค่ะแล้วก็เก็บข้าง เก็บข้างแบบนี้นะคะ นะคะมันก็จะยาวๆ งัดค่ะ บางคนเขาก็จะทำเป็นเส้นเล็กๆนะคะ แต่คุณวันนี้ทำให้ดูแบบเส้นใหญ่เลย นะคะ แบบแผ่ๆเดี๋ยวพอปล่อยแล้วก็จะแผ่ๆนะคะ บางคนเขาก็เรียก เอาแบบผีเสื้อนี่ผีเสื้อก็คือทำแบบยกเนี่ยค่ะ เราจะไม่เอามือแนบศีรษะนะคะ แต่ดึงลงทุกครั้งเลยนะคะ ไม่ดึงขึ้นค่ะ นี่ค่ะสลับไปเรื่อยๆแบบนี้ ก็จะเป็นเปียสี่เส้นนะคะ สี่เส้นแล้วเราก็รัดยางนะคะ ก่อนรัดยางนะคะ เราก็ ใส่โบเลยค่ะ ใส่ไปเลยนะคะพร้อมยางนะคะ แล้วก็จับขึ้นมา จับขึ้นมาแล้วก็ ผูกไปหนึ่งรอบนะคะ ผูกไปหนึ่งรอบแล้วก็ ทับโบไปเลยนะคะ แบบนี้ค่ะ แผ่ไหมคะ เนี่ยค่ะ เปียสี่เส้นของครูวันนี้ก็เป็นแบบนี้นะคะ โอเคไหมคะ เปียสี่นะคะ พร้อมผูกโบค่ะ วันนี้ ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ แล้วติดตามกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ